1 ราศีมังกรการงาน ปักนี้เรื่องงานของชาวราศีมังกรไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ ออกแนวเฟนๆกับงานที่ตัวเองทำอยู่ กัดฟันตั้งใจทำไปก่อนดีกว่านะคะ เพราะปักหลังมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามาสู้ๆนะคะการเงิน การเงินหมุนได้เรื่อยๆแต่ระวังใช้เงินตามอำเภอใจตัวเองนะ เพลาๆมือหน่อยจ้าคนโสด ในปักนี้มีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจ โดนใจเราสุดๆแต่อย่ารุกหนักจนเกินไปนะจ๊ะ เพราะมีโอกาสที่จะนกได้ ดังนั้นควรเข้าหาจากการเป็นเพื่อนก่อนจะดีกว่าคนมีคู่ ช่วงที่ผ่านมามีเรื่องระหองระแหงหรือมีเรื่องที่ทำให้ผิดกัน ในปักนี้จะเข้าใจกันมากขึ้น มีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในบางท่านโรคหอบกำเริบ 2 ราศีกุม การงานช่วงนี้เรารู้สึกตึงๆกับงานที่รับผิดชอบอยู่ บางคนรู้สึกตัน หัวสมองไม่แล่น เลยทำให้งานเสร็จล่าช้ากว่าที่กำหนด พยายามหา inspiration ในการทำงานให้ตัวเองหน่อยนะจ๊ะ ไม่งั้นมีโอกาสถูกพิจารณาจากเจ้านายเป็นกรณีพิเศษนะการเงิน ช่วงนี้การเงินคล่องตัวมากๆ รายรับและรายจ่ายเสมอตัวกัน และมีโอกาสได้โชคลาภจากผู้หญิงด้วยคนโสด มีโอกาสพบรักแบบไม่ทันตั้งตัว หรือมีคนเข้ามาจีบแบบรุกหนักมาก บางทีเราก็รู้สึกดีนะที่มีคนมารักมาชอบ แต่ถ้ามากจนเกินไป เราก็แอบกลัวเหมือนกันนะคนมีคู่สำหรับคนมีคู่ ปักนี้ถือว่าความรักลงตัวในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ในบางคู่มีโอกาสที่จะผิดใจกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ อย่าหูเบาให้เชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเท่านั้นก็พอจ้า 3 ราศีมีนการงาน การงานปักนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานหรือถูกบีบจนตัวเองรู้สึกอึดอัดอยากลาออกให้รู้แล้วรู้รอดไป แต่ให้ใจเย็นใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งถอดใจไปนะ เพราะจะเจอสถานการณ์แบบนี้แค่แป๊บเดียวเท่านั้น พอหลังจากนั้นทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่3ที่เราเคารพนับถือค่ะการเงิน การเงินในช่วงนี้ถือว่าเสมอตัวนะคะ มีโอกาสได้โชคลาภจากเด็กหรือจากพี่น้องคนโสด มีโอกาสที่รักครั้งเก่าหวนกลับคืนมา เป็นได้ทั้งคนคุยเก่าหรือแฟนเก่านะจ๊ะ แต่เรากลับรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในการกลับมาในครั้งนี้สักเท่าไหร่นะ ดูดีๆก่อนที่จะเปิดใจให้อีกครั้งนะคนมีคู่ ความรักลงตัวสุด มีโอกาสได้เจอญาติพี่น้องของแฟนด้วยนะจ๊ะสุขภาพน้ำหนักขึ้นเล็กน้อย งดทานของทอดของมันนะจ๊ะและให้ระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ในบ้านของเราด้วยนะ 4 ราศีเมษการงาน สำหรับชาวราศีเมษการงานในปักนี้ถือว่าราบรื่นดีนะคะ มีโอกาสถูกเสนองานหรือได้รับคัดเลือก เสนอชื่อในการเลื่อนตำแหน่งนะ สำหรับสายงานโลจิสติกส์ขนส่งทุกรูปแบบจะมียอดขายที่สูงขึ้นนะคะการเงิน การเงินในปักนี้จะคู่กับเรื่องงาน งานยิ่งเยอะเงินจะเข้าแบบปังๆเลยจ้า แถมจะได้ค่าคอมตรงตามเป้าด้วยนะคนโสดช่วงนี้ความรักรุมล้อมเข้ามาจนทำให้เราเลือกไม่ถูก แอบรักพี่เสียดายน้องถ้าเราหวังโลภมากจะเก็บเอาไว้หมดทุกคน บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะหลุดมือไปทุกคนนะ ส่วนคนที่โสดแบบสนิท ปักนี้ก็ยังคงโสดกันแบบยาวๆเลยจ้าคนมีคู่ในปักนี้ความรักมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับเข้าหากันมากขึ้น ต่างก็เข้าอกเข้าใจและยอมรับข้อเสียของอีกฝ่าย แต่เราก็อย่าเอาแต่ใจมากนะ เพราะมีโอกาสที่แฟนเราจะไม่ง้อแถมจะมองว่าเราเรื่องมากอย่าเกินเบอร์นะจะสุขภาพ ปวดหลังบ่าไหล่ ออฟฟิศซินโดรม ออฟฟิศซินโดรม ออฟฟิศซินโดรม